มันก็มีตอนที่แอนโพสต์เรื่องคนมาทักเรื่องเรื่องอ้วนเนี่ยเนาะ คือธรรมดาแหละ มันก็จะมีคนมักคนบ่มักเนาะ บางครั้งอ่ะคือมันเสียความมันเสียความมั่นใจบางที คือมัน ก็เข้าใจอยู่เราอ่ะก็รู้ตัวตัวเราเราก็รู้ตัวแล้วก็ แล้วก็ บ่แม่นว่าอยู่ดีๆเราสิมารับบ่ได้กับคนทักว่าอ้วนแต่มันก็บ่เป็นแนวที่ทักกันเนาะมันมีหลาย สิ่งหลายอย่างหลายคำเว้า ที่จะมาทักทายกันก็ได้ ที่จะเฮ็ดให้กัน ถึงบ่รู้สึกดีมากมายแต่ก็ บ่ได้รู้สึกดาวจังซี้แหมมันธรรมดาล่ะแม่นบ่ซั่น คันมีคนไปทวงเฮาว่าโอ๊ยมาผู้ร้ายแท้จังซี้ ถึงเราจะรับได้แต่เราก็รู้สึก ไม่ดีถูกไหม ความรับได้มันก็ตั้งรับได้อยู่แล้วล่ะพวกเฮาอยู่กับความเป็นจริงอยู่แล้วแต่เราก็จะรู้สึกไม่ดี คือจังสมมุติว่า มีคนไปทวงว่าคือเฒ่าแท้คือผู้ร้ายแท้คือหน้าแหล่แท้คืออ้วนแท้คือจ่อยแท้จังซี้ มันเป็นเรื่องที่แบบว่า เรา คือแต่ละคนเนี่ยเขารู้ตัวเขาเองอยู่ เขารู้ตัวเขาเองอยู่ว่าเขาอ้วนเขาผอมเขาอะไรซึ่งเราอ่ะเราก็รู้อยู่แต่แอนอ่ะช่วงช่วงเมื่อกี้เราบำรุงเพราะว่าอยากมีลูกเนาะ เขาบำรุงเพราะว่าอยากมีลูกก็เฮ็ดตามสูตรที่เขาเจ้าแนะนำมา แล้วทีนี้มันก็มีเอฟเฟกต์แต่ก็ไม่ได้อ้วนมากมายนะฮะ บ่ได้อ้วนเลย มาเจอตัวจริงก่อนแต่เขาเป็นคนหน้าเต็มเหมือนผมนี่แหละผมก็ไม่ได้ตัวใหญ่เด้ ผมไม่ได้อ้วนเด้ทุกคน แต่คือเราเป็นคนแบบบุคลิกคือเป็นคนเจ้าเนื้อกระดูกเล็กอ่ะ กระดูกเล็กอย่างแอนก็เป็นคนกระดูกเล็กแล้วทีนี้ก็เนื้อมันก็จะดูแบบเนื้อ เยอะเนื้อเต็มแขนขาเต็มเนี่ย อ่าขาก็เต็มแขนก็เต็ม คือเป็นคนกระดูกเล็กแก้มก็เต็มประมาณเนี่ยมันเลยเบิ่งแบบดูโดยเฉพาะดูในจออ่ะมันก็จะ ก็จะดูเต็มเต็มดูอวบอวบดูอ้วนๆอย่างผมเนี่ยบางทีก็ หังบวมไปเลยดูบวมไปเลยแต่จริงๆตัวจริงก็ไปยืนเทียบกับลูกน้องผมตัวเล็กกว่าทุกคนแต่สูง แต่สูงซื่อๆ ไปเทียบกับคนในวงลูกวงทั้งหลายเนี่ยผมตัวเล็กกว่าทุกคนแต่ผมสูง แอนไม่ได้อ้วนเลย ตัวจริงเขาไม่ได้อ้วนเลยเขาเป็นคนแบบกระดูกเล็กแล้วก็เจ้าเนื้อแบบว่า ขึ้นเนื้อมันเต็มมันก็เลยเบิ่งคืออันนั้น แล้วถ่ายรูปมาบางมุมคือคนถ่ายหน้าเวทีมันก็บอก เฮากับบ่สามารถที่จะไปบอกเขาได้เนาะว่าเซฟหน่อยดูมุมหน่อยที่มันไม่จังสันจังสี่เฮากับบ่สามารถที่จะไปบอกได้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าให้มาเจอตัวจริงก่อนแต่ว่าเรื่องสูงต่ำดำขาวเรื่องอ้วนเรื่องผอมเนี่ยทุกคนมันรู้ตัวเองอยู่แล้วแหละแล้วก็รับตัวเองได้อยู่แล้วแหละแต่แต่ก็ไม่อยากให้แบบว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะทักทายกันเนาะถ้าเราถ้าเราคิดว่าเราไม่อยากให้เสียความรู้สึกต่อกันเนี่ยเราก็อย่าไปทักใครเรื่องอ้วนเรื่องผอมเรื่องอะไรประมาณนี้แค่นั้นเฉยๆ เออบางทีอย่างเพจข่าวเขาก็ทำหัวข่าวเวอร์เกินแบบปี๊ดแตกนู่นนี่นั่นเขาไม่ได้ปี๊ดแตกหรอกเขาก็โพสต์ธรรมดาอธิบายความรู้สึกเขานี่แหละ ถ้าสิถามมาเขารับได้บ่เป็นหยังสิรับบ่ได้มันผ่านมาทุกจุดแล้ว เป็นหยังสิรับบ่ได้ฮะละคนกับคอมเมนต์แบบโอ้โหโหเกินเหตุ ถ้าถามว่าผมเมียผมเนาะผมก็ ผมก็ รับได้ทุกสภาพอยู่แล้วล่ะแม่นบ่ล่ะ แต่ผมก็ว่าเขาสวย <laughs> ผมก็ว่าเขางามเขาพอดีอยู่สำหรับผมผมก็ชอบ ผมมันอยากให้กินหลายๆอ้วนไปเลย จังสิผมมีคนมาหมักนำ โอ้ยเขาตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กๆเองครับผม แต่ตอนนี้ก็รู้สึกแบบดูสดชื่นนะแอนแบบหุ่นประมาณนี้ก็ดูแบบดูดูสุขภาพดีอะครับ